เฟนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นพี่เอก HEARTROCKER ไว้ทุกคนพี่เอก HEARTROCKER วันนี้มันจะมาแบบพามาทัวร์แบบสวนสนุกกันทุกคนก็จะมีชิงช้าสวรรค์มีแบบว่า roller coaster มีน้ำพุมีแบบว่าเขาเรียกว่าสนามแข่งรถนะทุกคนก็แบบผมจะแปลงร่างเป็นพี่เอกมาแกล้งพี่เอกไว้ทุกคนวันเนี้ยก็จะเป็นไงก็ไปชมกันเลยนะครับผมก็การแกล้งครั้งนี้จะเป็นแบบผมจะเดินลงมาเล่นด้วยด้วยแบบพามาเล่นสวนสนุกแบบคลายเครียดซะหน่อยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับพี่เอก HEARTROCKER ใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แย่พี่เอกทำไมถอดหน้ากากอ่ะบอกเขาไปดิ
เออพอพอ
<laughs> พี่เอก
พอดีมีคนจ้างครับ
เย้อื้อหือที่ผมจะทำการอ่าน story มันเป็นแบบสวนสนุกไม่ต้องไปอ่านหรอกเนาะแบบสวนสนุกก็คือแบบมา happy อ่ะวันนี้เรามา relax ไว้ทุกคนใครดูคลิปไม่จบอ่ะบอกเลยว่าซิกกมามากทุกคนใช่แล้วกดมาเลยเออเนี่ยอันนี้เป็นรถเราเหรอเราไปที่ไหนวะ
ก็ใช่ครับ
เราจะไปทางไหนอ่ะเราจะเข้าไปไงอ่ะเอิมเอิมเข้าไปไงวะหาทางเข้าดิเอิมเอิมเอิม
ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่เราต้อง มันน่าจะมีปุ่มนะครับ
มีปุ่มเหรอวะเดี๋ยวนะจะเข้าไปไงเนี่ยอึบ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 เฮ้ยจะเข้าไปไงได้วะดูเหมือนว่า map มันจะเอ๋อปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยสวนสนุกเลยนะเว้ย
เรา เราลืมเอาอะไรมาเปล่าครับ
อืม ไม่น่านะชิบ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 เดี๋ยวนะทุกคนผมขออนุญาตทุบแม่งไปเลยแล้วกันตรงเนี้ยเออน่าตรงนี้ปะเข้ามาละเอา เอาเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายได้ถ่ายได้นี่นี่เออนี่ทุกคน
เอาไปอีกชั้น เอา เอา
เย้ดูดิมันเป็นแบบอะไรเข้ามามันมันมีสวนสนุกด้วยว่ะทุกคนเอ่อทำอะไรได้เป็นสวนสนุกบ้างไหมเนี่ยถึงเหมือนว่าตรงนี้จะมีรถว่ะมันให้เราทำอะไรวะ
ใช่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ยอันนี้คือตังอ่ะปกติมันจะพาวะไปที่ไหนสักที่ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะเชื่ออืมผมขอหาสำรวจทางก่อนนะทุกคนวันนี้เราแบบออกแนวเป็น
โอ้โฮ อืม
story เรื่องราวนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแบบน่าสนุกอยู่นะชึบ
ใช่แล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยมีอะไรน่ะ gas breaker gas breaker เหรอวะทำอะไรได้วะเนี่ยชึบชึบชึบโอ้โหชึบชึบชึบอืมเปิดประตูไปอือหือเปิดประตูไปไม่มีอะไรวะทุกคนชึบชึบอืมตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอวะแล้วมันให้เราทำอะไรไว้คิมในสวนสนุกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อืมเฮ้ยนี่ไงมีบ้านผีสิงเว้ยคิม
เฮ้ย
ตรงนี้มีบ้านผีสิงเดี๋ยวเราขอขอลองขึ้นมาตรงนี้กันละกันอ๋อนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะซิกมา <laughs> อ๋อมันเป็นรถไฟนี่ไงมันเล่นได้ไหมแล้วมันขึ้นไปไงนั่น วอตอันนี้มึงอยู่ตรงไหนนะดูในของเซิร์ฟน่ะ
อ๋ออยู่อยู่ห้องน้ำกำลังไปหา
อืมเดี๋ยวกูว่าแบบเดี๋ยวกูซิกกลับมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูแบบเดี๋ยวกูขอไปหาอะไรกินก่อนนะมึงมึงรออยู่ในสนามอันนี้ก่อนนะอืม โอเคไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะอืมชึบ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 โอ้ยทุกคนผมได้ทำการหลอกไอ้คิมมาเพื่อแบบว่าผมหลอกมันมาแบบสวนสนุกไว้เดี๋ยวผมจะเอาผีมาแบบเอาผีมันล่อมันไว้ทุกคนเอาผีแบบอะไรดีวะนี่นี่นี่มีตัวอะไรนักหนาไม่รู้ทุกคน
เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาเนาะ อะไร จึ๊ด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 อะไร
พี่เอก ตัวพี่เอกแกล้งไปดิ นี่ไอ้คิมไอ้คิมตัวกลัวกลัวตัวนี้เว้ย ไอ้คิมกลัวตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะให้มันเข้ามาในนี้ยังไงวะ
เออ อะไร
เอืม เอืมมันต้องไปตรงไหนอะตรงนี้หรอ
ล้าง
ดอ
โอ้ยไม่มีอาหารน่ะ
ครับ นี่ไงกรุงกรามกรามกรุงกรามกราม
เชี่ยอะไรเนี่ย
คนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ไหนแล้ววะ
อืม ผมต้อง ที พี แบบใช้สเต็ป ที พี ไหม
เหี้ย
สเต็ป ที พี ที พี at E at P จบปะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ดูดิดูดิโอ้โห
ไอ้ เกิดไป
โอ้โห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 ดูเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรวะอืมดูเหมือนมันมันจะไม่น่ากลัวทุกคนเพราะว่ามันไม่ผมไม่ได้ลง
หนกแม่
mod อะไรน่ากลัวไปเลยทุกคนมีแต่ mod ที่มันแบบน่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวนะผมว่าผมจะไปแปลงแปลงร่างแบบไปไปเฉลยไหมว่าผมแบบ
หน้าต่าง หน้าต่างให้หมด
มาจีบมันไหมทุกคนทำคลิปจีบมันแบบกระทันหันมันทุกคนแบบ
ไม่ ไม่มีใครเห็นแน่
เรียวๆเลยนะเป็นการแกล้งเรียวๆเลยทุกคนมันไม่รู้ว่าผมไปไหนด้วยตอนเนี้ยเดี๋ยวผม ที พี มานี่แล้วกัน เชบ
เฮ้ย
นี่
ที่ไหนเนี่ย
นี่
เซฟเซฟเซฟ
เจอกูไงจบปะเฮ้ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าตรงนี้จะ
อื้อ
มีของไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วอ้อผ่านมาได้ขึ้นไป
ไม่มีของเลยเหรอวะ
ขึ้นไปไอ้ฟิล์มมันก็ไปตายนี่ของมันเนี่ย
อันนี้ต้องเปิด เออไปตายไหนของวันนี้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไมเป็นภาพอย่างงี้วะ อุ้ยดูดิเป็นภาพอะไรกันอะ
ไม่มีรถรางอีก
รถรางก็ไม่มีนี่ โอ้โห ผมขอเสกรถรางให้มันแล้วกันทุกคนเดี๋ยวนะรถรางรถราง
รถราง ไอต้องการรถราง
รถรางนี่ เบาเสียงก่อนแล้วกันทุกคนโอ้โห
มันอยู่
นี่ดูเหมือนว่ารถรางอยู่นี่ไงเออชิบชิบรถรางเออทีนี้มันจะไปตรงไหนวะทุกคนเข้ามานี่อ๋อแล้วก็มาโอ
ไหน เฮ้ย ไปแล้วจ้า ลาก่อน้ไอ้บ้านโง่ๆบ๊ายบาย
วัด
ไม่ต้องเจอมึงสักทีไอ้เหี้ยเฮ้ย
วัด นี่ไงจบปะ
เฮ้ยเอารถกูมา
แล้วตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะผมว่าผมผมต้องไปแบบไปหามันสักหน่อยทุกคนชิบชิบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮัลโหลไอ้คิมกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โห
เอามึงไปไหนมา
กูแบบ กูไปเข้าห้องน้ำมาไงโอ้โห
ไอ้เหี้ย
อืมวันนี้กูว่าสวนสนุกมันไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าสนใจเลยว่ะ
เออกูโดนผีซิกามาว่ะเพื่อน
กูว่าเราเราแบบ ตอนแรกเราจะ <laughs> ซิกมาวัดกูว่าแบบเปลี่ยนจากคอนเทนต์แบบตะลุยสวนสนุกเป็นคอนเทนต์แบบจีบกันไหม พี่เอกจีบพี่เอกอะไรเงี้ย
เอ้ย ดีเหรอ
<laughs> เออแบบพี่เอกจีบกันนะคนดูไม่เคยเห็นพี่เอกจีบกันนะแบบลองโชว์เข้าไปดิ ลองโชว์เข้าไปดิพี่เอกจีบกันเป็นยังไง
เขารักตัวเองนะเธอพี่เอก
<laughs> เยี่ยก็เยี่ยเลยเขารักตัวเองเหมือนกันนะคุณคุณเอกหืมหืม
เหี้ยอะไร
ว่าไงจ๊ะ
อืม
ทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะหืม
เดินเดินเล่นนะเธอไม่มีอะไรหรอก
เธอเล่นหนอ โอ้โห ชึบชึบดูเหมือนมันจะมีแบบ ไอ้นี่วะ ชึบชึบกูว่านะ เซิร์ฟนี่มันแบบมันเอ๋อหลอนนะ ชึบ
เฮ้ยเธอมีมีแบบอันนี้ด้วยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรวะ
อยู่ในช่องแอร์อะ
อะไรมึงวะช่องแอร์อะไรวะแอร์กี่อ่ะ
ว่าเขาอยู่ในช่องแอร์ ไม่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 
โอ้โห โอ้สามารถขุดได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยมีกล่องด้วยกล่องมีอะไรอ่ะมี
วิ
key เหรอ
ได้อะไรอ่ะอีสักอย่าง
โอ้นี่เหมือนจะเป็นโต๊ะสนุกเลยว่ะ อ่าเดี๋ยวกูพาไปตรงตรงนี้ว่ะ เปิดเปิดประตูดิ เอออันนี้คืออะไรอ่ะดิน dining room มาห้องกับดินเนอร์เหรอ
แล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรอ่ะดูให้หน่อยสิ
นานาดูดิดูดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูเหมือนว่ามึงต้องบอกรักกูเปล่าเฮ้ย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 
ไม่ใช่ เบส
basement key basement key เหรอวะ ห้องใต้ดินอ่ะมันเป็นกุญแจห้องใต้ดินอ่ะปะปะไปดูดิ
หรอ
วัด กุญแจห้องใต้ดินอยู่ไหนวะห้องใต้ดิน
อ่ะไปอยู่
library playroom นี่เปล่าวะ basement แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
เออว่ะ วางไปสักที่หนึ่ง
วางไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ขุดไปเลยดีกว่าเรามีแบบที่ขุดแรงไง ชึบชึบอุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยโอ้โห
<chuckles> อะไรตกใจอะไรไม่เห็นมีอะไร
ไม่รู้มีตัวหนังสือขึ้นมาปึ๊บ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 โอ้โห ลองเดินเข้าไปในนี้เนี่ยมึงลองเดินเข้าไปในนี้เลย อ้าวไอ้เหี้ยเออเออเออจบปะอืมบ๊ายบาย
<chuckles>
ชึบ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 กูว่านะเว้ยเราต้องไปตีมังกรกันนะเว้ย
เอ้ยเกินไปนะ จริงเหรอแบบนี้มันมีเหรอ
เออ เออมีแต่แบบว่าเรามาเล่าเรื่องจังไรทอล์กโชว์ motherfucker กันไหม
เอ้ยจะดีเหรอ
ใช่คนดูจะได้แบบไอ้ชิ้นนี้มานั่งทำอะไรกันนี่แบบจังไรทอล์กโชว์อ่ะแบบเออเดี๋ยวกูแบบเปลี่ยนคอนเทนต์กันตั้งหันไปทุกคนวันนี้เราเราจะไม่จีบเราจะไม่มาสลิสนแล้ววันนาทอล์กโชว์กันแล้วกันมึงมานั่งตรงนี้มากูเนี่ยมา
ไม่เบื่อ
เทียบทีพี
ได้เลยได้เลย
เอสเอ เอส พี อืม ที พี เอส เอ เอส พี มีเรื่องเล่าสมัยเด็กๆไหมตอนเด็กๆอนุบาลอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ
แบบ เฮ้ยแต่กูมีอยู่เว้ยนะมานั่งนี้กันดีกว่ามา เชียบเชียบทับซิดดิ บับนี่ไง เออ
เจ็ด
ทุกคนต้องดูให้จบนะครับก็ผมจะเริ่มเล่าเรื่องเลยกันทุกคนเออมีอยู่วันหนึ่งเว้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกูอ่ะกูเป็นเด็กอนุบาลใช่ไหมอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วกูจำไม่ได้ละอนุบาลอะไร
อ่ะฮะเพื่อน อ่ะ
เออ อนุบาลนี่แหละแล้วกูแบบกูปวดขี้เว้ย
อ่ะ
<laughs> เรื่องขี้ขี้ทำไมใช่เด็กอนุบาลเออกูปวดปวดปวดขี้ใช่ไหมแล้วแล้วกูก็แบบไปขี้ในห้องน้ำเว้ย
เออ อ่ะ
แต่ระหว่างทางนั้นอ่ะกูกูขี้กูขี้ออกมาแล้วอ่ะ
เรียก ทำไมเรียกอนุบาลมันคล้าย
แบบแบบอารมณ์อะ
ๆ คล้ายกันวะไอ้เหี้ย
<laughs> อารมณ์แบบเหมือนกูปวดขี้แล้วมันขี้ออกมาเลยอะในตอนอนุอนุบาลนะแบบอันอันเรามันจากการอันขี้หรอกไอ้เหี้ย
อืม
แล้วขี้ออกมาเลยใช่ไหมแล้วกูเดินไปแล้วแบบกูทำขี้อะไร
ไอ้เหี้ย
ตอนแรกตอนแรกกูไม่รู้ว่ากูขี้เว้ยกูแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกูแบบกูจับตูดตัวเองอะจำได้เลยกูจับตูดตัวเองแล้วขี้มันติดมือกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออแบบแบบ
มึงคือคูณ สอง ไอ้เหี้ย
เออแบบแบบขี้มันติดตูดกูมาเว้ยขอขออภัยสำหรับคนที่กินข้าวอยู่ครับคือขี้มันติดกูมาเว้ยแล้วกูแบบ แล้วครูก็แบบเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้ครูพาไปหรอกกูก็เดินไปเข้าห้องน้ำไอ้เหี้ย
อะฮะ
แล้วขี้ที่ติดมือกูเอาป้ายกำแพงห้องโรงเรียนนี่
<chuckles> ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยเออแล้วแบบซิกกลับมาเออทุกคนก็แบบ อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะทุกคนเพราะว่าอะไรแบบสำหรับใครที่กินข้าวอยู่เขาเรียกว่าอะไรแบบคนกินข้าวอยู่มันก็แบบจะอ้วกนะใช่ไหมไอ้คิม
ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วแบบขี้ใช่ไหม กูขี้เสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วกูเข้าห้องน้ำเว้ยกูทำอะไรเรียบร้อยล้างตูดล้างเหี้ยอะไร
เออ
ออกมาเว้ยแล้วมันไม่กูไม่มีกูไม่มีกางเกงเปลี่ยนอ่ะคิดสภาพออกไหมเออแล้วครูให้ครูให้กูใส่กางเกงผู้หญิงไอ้เหี้ยเขาเหี้ยแล้วแบบสีชมพูอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็
ไอ้เหี้ย ฟุ้งฟิ้ง
ก็ตัวเหี้ยเลยเออแล้วแล้วมึงมีเรื่องเล่าไหมอืม
ไอ้เหี้ย กูก็เล่นแล้วคล้าย ๆ มึงนั่นแหละ
เออแล้วลองเล่าเล่ามาดิเผื่อไม่เหมือนกัน
กู แล้วถ้าสมมุติถ้าต่อจากนี้ ก็ ก็คือกูปวดท้อง
ใช่
ตอนนั้นก็รู้สึก ป. สอง ป. สาม แล้วกูไม่อยากเข้าห้องน้ำไอ้ตรง ไอ้โรง ไอ้อะไร โรงเรียน เออ กูเดินกลับบ้านระยะทาง หนึ่ง กิโล
หนึ่งกิโลเลยเหรอวะ
เดิน เดินกลับบ้านเพื่อไป
โอ้โห
ขี้ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมึงขี่ระหว่างทางเหรอ
ไม่ ๆ ๆ กูค่อย ๆ เดิน กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
อ๋อ อย่างฮาเลยเนี่ยแล้วกูกูมีอีกเรื่องเลยเรื่องขี้ขี้อ่ะไอ้เหี้ยไว้ใจตอนเด็กเลยเรื่องขี้ขี้อ่ะเฮ้ยแต่แต่ตอนนี้ไม่เด็กเลยเว้ยประมาณ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เออ
ช่วงมหนึ่งไอ้เหี้ยมหนึ่งมหนึ่งกูขี้เตกตอนมหนึ่งไอ้เหี้ยขี้เหี้ยข้อเดีย
ไอ้เหี้ยนี่ โคตรแย่เลย ไอ้เหี้ย
เออรู้เรื่องไงรู้เปล่าตอนตอนแรกอ่ะกู โรงเรียนกูจะมีรถรถรับส่งใช่ไหมแบบรถรับส่งมารับอ่ะเออ
อา อา
แล้วบ้านกูมันจะมารับประมาณตีห้าเอ้ยไม่ใช่หกหกโมงหกโมงเขาจะเริ่มมารับกูละแล้วแล้วอยู่ที่บ้านอ่ะกูไม่ปวดขี้เลยนะเว้ย
อืม
แบบพอกูขึ้นรถปุ๊บแล้วแม่งกำลังแบบไปขึ้นรถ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 รับส่งอ่ะรถรถรถบัสอ่ะขึ้นไปปุ๊บไอ้เหี้ยกูปวดขี้ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องนั่งนั่งจากบ้านจากบ้านไปโรงเรียนอ่ะชั่วโมงครึ่ง
อา
ยิบไม่แล้วแบบรถแล้วรถซื้อสภาพรถอะรถมันสั่นๆอะรถมันจะสั่นๆแหละแล้วก็แบบเดินเดินหลุมเดินบ่ออะ
<chuckles> แม่ง
โคตรตัวเหี้ยเลยเหี้ย
แม่งท้องไส้ปั่นป่วนไอ้เหี้ย
เออโคตรตัวเหี้ยเลยแล้วมันเหี้ยกว่านั้นก็คืออะไรรู้ป่ะ แล้วแม่งรถกูแม่งจอดเติมน้ำมันไอ้เหี้ยช้ากว่าเดิมอีกไอ้สัตว์รอประมาณสองชั่วโมงอ่ะกูจะถึงโรงเรียนอ่ะไอ้เหี้ย
อะไร ไอ้เหี้ย แล้วมันก็ว่าเข้าห้องน้ำปั๊ม ไอ้เหี้ย
เออเข้าไม่ได้เหี้ยรถมันไปไวมากอ่ะแบบกูกลัวไม่ทันไงกูเลยอั้นไว้กูก็ทำทำทรงอ่ะทำทรงแบบเหมือนเหมือนจะหลับอ่ะแบบกั้นหลับอ่ะมึงเคยแบบอยากหลับให้มันแบบหายขี้หายปวดขี้ไหม
อา อืมไม่
เออประมาณอารมณ์แบบกั้นหลับอ่ะอยากอยากให้มันหลับอ่ะ
กู อา
แต่มันไม่หลับไอ้เหี้ยแดดส่องตากูเหี้ยแล้วประเด็นคือยังจอดปั๊มใช่ไหมแล้วกว่ากว่าจะนั่นอ่ะแล้ว
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าอะไรระหว่างทางที่ไปอ่ะจะถึงโรงเรียนอยู่แล้วเว้ยประมาณ มันจะเป็นสามแยกสามแยกไฟแดงงงว่าแบบสามแยกไฟแดงอะ
อ่ะ เข้าใจเข้าใจ
ใช่แล้วแม่งกูติดไฟแดงไอ้เหี้ยแบบถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปตรงมาอีกประมาณสักประมาณกิโลนึงอะถึงโรงเรียนกูแหละ กูกูกูขี้แตกคน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กูขี้
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
กูขี้แตกก่อนเลย
ทำไงนะไอ้เหี้ย
เออกูก็กูขี้แตกก่อนแล้วมันจะถึงโรงเรียนอยู่แล้วอะกูอั้นไม่อยู่อะขี้พรืดไอ้เหี้ยตดมาแล้วมันว่าพรืด
ละครมาอยู่บนรถทำไม
ยัดแม่เออคนอยู่คนอยู่บนรถกูเลยแต่กูทำทรงอะแบบไอ้เหี้ยเก็บไว้ก่อนอะยัดแม่มาแล้วแบบมาเป็นก้อนเลยเหี้ย ยัดแม่มามาเป็นก้อนอะแล้วกางเกงในกูตุงอะไอ้เหี้ยตอนนั้น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรแย่
เออไอ้เหี้ยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ พอถึงถึงโรงเรียนปุ๊บปกติกูจะเดินลงเรียนใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
กูก็ทำทรงแบบโอ้ยโอ้ยปวดท้องปวดหัวมันสบาย <laughs> แล้วก็เลยเลยไปอีกโรงเรียนสุดท้ายอ่ะพอรถกูจะไปจอดโรงเรียนสุดท้ายไงมันจะเป็นโรงเรียนเรียนประถมเออ
อ่ะ
<laughs> นั่นแหละแล้วกูก็อยู่แล้วกูก็นั่งบนรถยาวเลยกูไม่ลงจากรถอะแล้วกูก็โทรหา โทรหาคนที่บ้านมารับกูเหี้ยขี้กูก็ขี้เหมือนกันนะไม่ไม่ไปห้องน้ำนะไอ้เหี้ยอยู่บนรถอะอยู่กับขี้อะประมาณชั่วโมงกว่า
อืม โคตรแย่
อยู่อยู่อยู่กับขี้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็แบบโอ้โห ยัดแม่ขี้อยู่ในกางเกงแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเอาออกไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ย
ก็ตัวเหี้ยเออ แล้วก็ยายก็มารับใช่ไหมแล้วไม่ไม่จบแค่นั้นเว้ย ยายกูมารับไปพาไปซื้อกางเกงใช่ไหม แล
โอ้ย้เหี้ย
วพาไปซื้อ พาไปซื้อกางเกงใหม่ที่ตลาด
เลือกขายได้
เออ กูกูเพราะกูไม่ได้บอกยายกูเลยว่ากูขี้แตกอ่ะกูบอกแค่ปวดท้องแล้วให้มารับ
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาถึงกูบอกยายว่ากูขี้แตกยายก็บอก อย่าไปซื้อกางเกงในตลาดนะในตลาดแม่งแบบไอ้เหี้ยคนอย่างเยอะอะแล้วกูก็เดินเดินเข้าตลาดแบบขี้ขี้ติดทุก
ไอ้เหี้ยดีว่าไม่เป็นน้ำไอ้เหี้ย
เออมันเป็นก้อนแล้วกางเกงกูก็แบบตึงอ่ะไอ้เหี้ยแบบตึงเลยอ่ะไอ้เหี้ย แล้วก็แล้วก็ซื้อกางเกงแล้วเปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เหี้ย
<laughs> จบแล้วไอ้เหี้ย เรื่องราวขี้อันแสนเศร้า
จบเลยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ก็ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทอล์กโชว์แล้วกันเนาะแบบคลิปชิวๆอ่ะ
ใช่
เออถ้าใครชอบคลิปแนวทอล์กโชว์อย่างงี้ก็เดี๋ยวผมจะไปหาเรื่องอะไรมาเล่าแล้วกันทุกคนอยากฟังเล่าเรื่องอะไรก็
เออ
บอกมาได้นะผมก็เป็นประมาณนี้ครับใครชอบหรือกดไลค์ก็แชร์กด subscribe นะผมคลิปนี้ก็จะแปลกๆนะทุกคนก็ อย่าลืมกดแชร์ให้ถึงหนึ่งแสน subscriber นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตามช่องโกคิมได้เออบอกเลย
ขอบคุณครับ